สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานค่ะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่บริเวณวัดธรรมิการามวรวิหารคณะในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานประจำสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยนายกิติพงศ์สุขภาคกุล นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ นายองครักษ์ทองนิลมน รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการห้างร้านเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ภายในพิธีประธานได้นำประกอบพิธีทางพราหมณ์ บวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในการประกอบพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจำนวน ห้า เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ ประกอบด้วย หนึ่ง เจ้าพ่อโรงโกศแผนกสนมพลเรือน สอง เจ้าพ่อราชูปโภคแผนกราชูปโภค สาม เจ้าพ่อสุภรัตน์แผนกสุภรัตน์ สี่ เจ้าพ่อวรอาจแผนกวรอาจ และ ห้า เจ้าพ่อเครื่องสูงฝ่ายเครื่องสูงและกองชนะ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีทางสงฆ์ พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์และถวายเครื่องไทยธรรม ถวายภัตตาหารปิ่นโตแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูป ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการบูชาสักการะและระลึกถึงครูบาอาจารย์ ให้ท่านปกป้องคุ้มครองให้ทำงานสำเร็จไปได้ด้วยดี และเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน นางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า สืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราโชบายมอบภารกิจเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานให้รัฐบาล โดยกระทรวงวัฒนธรรมนำไปดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ จึงตั้งกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และขยายการดำเนินงานไปสู่ภูมิภาคทั่วประเทศ เป็นกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด และศูนย์พิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน หนึ่งถึงสิบห้า ซึ่งในระยะที่หนึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ระยะที่สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป เริ่มดำเนินการเต็มรูปแบบทั่วประเทศ มีเจ้าหน้าที่บางส่วนแต่ขอพระราชทานที่ส่วนกลาง ระยะที่สาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ทายาทหรือเจ้าภาพยื่นเอกสารการขอพระราชทานได้ที่ งานประสานขอพระราชทานเพลิง ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ ในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอได้ที่อาคารพิพิธภัณฑ์เมืองประจวบคีรีขันธ์ชั้นหนึ่ง ดังนั้นจึงได้ประกอบพิธีวันบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าหน้าที่ในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานทั่วประเทศในวันนี้ เก็บกู้ซากเครื่องมือประมงค่ะ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นางสาวเนตรนภางามเนตร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดวนกร ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยชมรมนักดำน้ำเพื่อการอนุรักษ์ ร่วมกันทำกิจกรรมดำน้ำลึก เก็บกู้ซากเครื่องมือประมง อวนและขยะอื่นๆ ที่ลอยมาติดตามแนวปะการังบริเวณเกาะจานเกาะท้ายซี อุทยานแห่งชาติหาดวนกร เพื่อเป็นการดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเล รวมทั้งได้บำรุงรักษาทุ่นแสดงแนวเขตอุทยานแห่งชาติหาดวนกร โดยการขัดเพียงและหอยที่ติดอยู่ตามทุ่นแนวเขตและเชือกผูกทุ่น เพื่อยืดอายุการใช้งานและทุ่นแสดงแนวเขตของอุทยานแห่งชาติหาดวนกรทางทะเล ซึ่งมีการติดตั้งจำนวน ห้า จุด ห่างจากแนวชายฝั่ง หนึ่งพันสองร้อย เมตร และอีก สี่ จุดรอบบริเวณเกาะจานและเกาะท้ายซี ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการดำน้ำสำรวจบริเวณแนวขอบปะการัง หน้าเกาะจานและเกาะท้ายซี เป็นระยะทาง สามร้อย เมตร ความลึกสูงสุดที่ สิบ เมตร ผลปรากฏว่าแนวปะการังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดี ปะการังชนิดเด่นที่พบตามแนวสำรวจ ได้แก่ปะการังโขด ปะการังเขาควาง ปะการังดอกไม้ทะเล ปะการังลายดอกไม้ อีกทั้งยังพบกลุ่มปลาชนิดต่างๆเป็นจำนวนมาก เช่นปลากล้วย ปลากะลังท้องกำปั่น ปลาผีเสื้อนกกระจิบ ปลากระดี่ ปลานกแก้วเป็นต้น ในส่วนของขยะต่างๆ และซากเครื่องมือการทำประมงในบริเวณแนวเส้นที่ทำการสำรวจ พบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สรุปได้ว่าแนวปะการังไม่ได้รับภัยคุกคามจากเครื่องมือการประมงในรอบเดือนที่ผ่านมา สำหรับเกาะจานเกาะท้ายซี เป็นจุดดำน้ำตื้นดูโลกใต้ทะเลที่สวยงามอันดับหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และ Facebook หาดวนกร National Park อุทยานแห่งชาติหาดวนกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หกห้า สองสี่สี่สี่ และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ